ในเวลานี้ก็จะมีผู้ที่พูดว่าความรู้ต่างๆนั้น ประเดี๋ยวอีกปีสองปีก็เปลี่ยนไป ก็ไม่ต้องเรียนมากก็ได้ แต่ที่จริงน่าจะเป็นความคิดที่ผิด เพราะถ้าเราเรียนรู้ไว้มากๆ พยายามสดับจับฟัง หัดเขียนหัดอ่านเอาไว้มากๆนั้นย่อมมีผลเป็นประโยชน์ สามารถที่จะปรับตัวไปได้ ทั้งนี้ สิ่งที่ ครูอาจารย์หรือครอบครัวให้ก็ควรจะต้องเป็น ความรู้ความสามารถที่จะสังเกต และ เอา สิ่งที่ได้รู้ได้เห็นมาปรับตัวให้ หรือ ประดิษฐ์คิดค้นอะไรให้สามารถใช้ได้ใน โลกสมัยใหม่และโลกในอนาคตได้
เคยสงสัยไหมว่าเราเรียนรู้ไปเพื่ออะไร บางคนอาจคิดว่าการเรียนจบแล้วคือจุดสิ้นสุดของการศึกษา แต่จริงๆ แล้วการเรียนรู้ไม่เคยหยุดนิ่ง เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต หนึ่งในเรื่องที่เราสามารถเรียนรู้ได้ไม่มีที่สิ้นสุด คือการทำเกษตรผสมผสาน การเกษตรที่ไม่ใช่แค่ปลูกพืชหรือเลี้ยงสัตว์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นการนำความรู้มาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดความยั่งยืน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักแนวคิดนี้กันค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แม่น้องข้าวหอมพาทำเนาะจ้านางบุษราพรพงคำพื้นเพมาจากสกลนครพุ่นละจ้า มาอยู่บางบานจ้า มาอยู่บางบานแล้วก็มาเฮ็ดงานโรงงานเนาะจ้าเนาะ มาเฮ็ดงานโรงงานแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเรียน การศึกษาผู้ใหญ่ของอำเภอบางบานเนาะจ้าการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอบางบานจ้าเพราะว่าพวกโรงงานเขาเจ้าสิเอาวุฒิม.3 ขึ้นไปเนาะจ้าแม่น้องข้าวหอมจบแค่ป.6 จ้าแม่น้องข้าวหอมก็เลยมาเรียนกศน.จ้า เรียนตอนนี้ก็ทำงานไปเรียนไปจบม.6 เนาะจ้ะบัดทีนี้จบม.6 แล้วแม่น้องข้าวหอมก็เบิ่ง YouTube นำแหน่อิหยังแหน่ก็ได้มาเฮ็ดเกษตรผสมผสาน อยู่อำเภอบางบานนี่ล่ะจ้ะ แต่ก็ตอนนี้ก็ได้บ้านได้เรือนอยู่อำเภอบางบานแล้วเนาะจ้ะแม่น้องข้าวหอมก็ตั้งโตมาจนป่านนี้แม่น้องข้าวหอมมัก สวนเกษตรเนาะจ้ะเพราะว่าไปซื้อเพิ่นมันก็แพง ไปซื้อเพิ่นแพงบัดนี้ แป๊บเดียวเราก็ซื้อแป๊บเดียวเราก็ซื้อเนาะบัดทีนี้แม่น้องข้าวหอมก็เลยว่าอยากเฮ็ดเองทำเองเราบ่ต้องซื้อเราก็ไปแบ่งเพิ่นจั่งซี้แหมจ้ะ ค่ะ แล้วทีเนี้ย หนูมีปัญหาที่ว่าหนูอะปลูกผักแล้วอะพอผักนี้หมดเราก็ต้องรอไปอีก แต่ทีเนี้ยหนูอยากได้แบบว่า2 วัน 3 วันได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยหนูอยากได้แบบนั้น หนูก็เลยมาคิดว่าหนูจะต้องทำยังไง แล้วหนูก็ไปดูกับคลิปเขาหลายๆคลิปอะเนาะหนูก็เลยมาปรับเปลี่ยนดูหอมแบ่งเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วเราเอามาพันธุ์มาจากสกลอย่างเงี้ยเอามาแค่ต้นเดียวแล้วก็มาขยายไปเรื่อยแล้วก็ขยายไปเรื่อยมันก็เป็นอย่างเงี้ย หนูอยู่ดู YouTube ในเกษตรอีสานยุคใหม่ เกษตรอีสานยุคใหม่คนนู้นมั่งคนนี้มั่งหนูดูหมด ก็หนูก็อยากแบบว่าอยากยกระดับตัวเองขึ้นมาอยากให้เขารู้จักเราเยอะๆเพื่อที่ว่าเราจะได้ขายของ เพื่อที่ว่าเราปลูกแล้วเราจะได้มีที่ขายอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยพาตัวเองเข้าไปเกษตรอำเภอ ไปลงทะเบียนกับเขา ไปถามเขา แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีอบรมที่ไหนเนี่ยจะไปไหม พวกน้ำหมักน้ำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากไปเพราะว่า ไอ้ ลูกก็ไปโรงเรียนแล้วหนูก็มีเวลาแต่หนูก็ต้องกลับตาม <chuckles> ที่ลูกจะกลับ อย่างเงี้ยหนูก็เลยไปแบบ คือ ไม่มีค้างใช่ แล้วเขาก็จะพาทำนู่นทำนี่มาแล้วเราก็เอามาเรียนรู้แล้วก็มาทดลอง บางทีผักก็ตายหมด <chuckles> มันไม่ได้อย่างที่คิด มันบางทีเราก็ต้องมาพลิกแพลงเอากับที่เขาสอนมาน่ะบางทีเราอาจจะใส่นั่นนิดใส่นี่หน่อยอะไรเติมลงไป ค่ะตอนสุดท้ายแม่น้องข้าวหอมก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนน่ะ ผู้ใดที่มีที่มีทางเนาะจ้ะเนาะ อยากเฮ็ดเกษตร ผสมผสานแบบแม่น้องข้าวหอมถึงตามรอยพ่อหลวงของเฮาพ่อหลวงรัชกาลที่9เนาะจ้ะเศรษฐกิจพอเพียงแม่น้องข้าวหอมก็เชิญชวนเนาะจ้ะที่น้อยที่หลายก็มีก็เฮ็ดได้คือกันเนาะจ้ะเนาะมันอยู่ที่ว่าเฮาจะเรียนรู้ที่ว่าเฮาจะศึกษาแล้วก็พลิกแพลงแบบใดเศรษฐกิจแบบนี้เฮาต้องพึ่งพาตนเองจ้ะเพื่อนๆมันบ่ยากจ้ะแหล่งเรียนรู้ของเฮามีหลายอย่างแม่น้องข้าวหอมเองเป็นคนบ่มีพรสวรรค์แต่แม่น้องข้าวหอมมีพรแสวงจ้ะแม่น้องข้าวหอมพาตนเองเข้าไปตามศูนย์เรียนรู้ต่างๆเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นเกษตรอำเภอบ่ว่าสิเป็นกศน.กศน.น่ะเพิ่นบ่ได้ให้แต่ความรู้เด้อจ้ะเพิ่นให้ความรู้ทุกอย่างเพิ่นบ่ให้แต่ว่าเรียนหนังสือได้ว่าความรู้บ่มีที่สิ้นสุดจ้ะบ่ว่าสิเป็นในโทรศัพท์ หรือว่าสิเป็นทางช่องทางอื่นๆเนาะจ้ะตามที่แม่น้องข้าวหอมเฮ็ดมานี่ ปุ๋ยนี่เฮาก็ไปตาม เกษตรอำเภอหรือว่ากศน.เพิ่นสิให้ความรู้เฮา ให้ความรู้เฮาหลายๆอย่างแล้วก็มีการแนะนำแล้วก็พาไปเบิ่งสถานที่จริง ไปเรียนรู้หม้องจริงที่เพิ่นเคยพาไปเนาะจ้ะแม่น้องข้าวหอมก็เสียสละเวลานิดหน่อยเพื่อที่จะไปเบิ่งเพื่อที่จะไปเอาความรู้กลับคืนมาพัฒนาตนเองเนาะจ้ะ ต่อไปนี่แม่น้องข้าวหอมก็สิบ่อยู่แค่นี้จ้ะแม่น้องข้าวหอมสิพัฒนาให้มากกว่านี้แล้วก็ให้ดีกว่านี้จ้ะ
การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ อาชีพอะไร หรืออยู่ที่ไหน คุณก็สามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้เสมอ เพราะการเรียนรู้คือกุญแจสู่ชีวิตที่ดีขึ้น Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต